สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ ชั่วโมงนี้นะครับ รายวิชาทัศนศิลป์ เจอกันกับคุณครูเหมือนเดิมครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ เราต่อกันเรื่องของภาพพิมพ์ คุณครูพูดถึงเรื่องของภาพพิมพ์มาสักระยะหลายสัปดาห์แล้วนะครับ วันนี้จะเป็นขั้นตอนกระบวนการในการสร้างสรรค์งานภาพพิมพ์จากก้านกล้วย นักเรียนคงทราบกันดีว่าก้านกล้วยนะครับ ก็คือวัสดุจากธรรมชาติอีกประเภทอีกหนึ่งอีกชนิดหนึ่งนะครับ การพิมพ์ภาพคือการถ่ายทอดรูปแบบจากแม่พิมพ์ออกมาเป็นผลงานตามที่ตัวศิลปินจะเป็นผู้ที่สร้างสรรค์ ซึ่งการนำวัสดุธรรมชาติที่เรียกว่าก้านกล้วยหรือกาบกล้วยนี้นะครับ หรือวัสดุสังเคราะห์อย่างอื่นๆ มาผ่านกระบวนการหรือเทคนิควิธีการที่เรียกว่าการใช้สีน้ำหรือสีโปสเตอร์เป็นวัสดุนะครับ ในการช่วยทำให้เกิดเป็นร่องรอยเป็นภาพขึ้นนะครับ แล้วจากนั้นเราก็กดลงบนแผ่นรองพิมพ์ หรือกระดาษหรือวัสดุอื่นที่เราหรือนักเรียนใช้ในการทำงานนะครับสำหรับการทำภาพพิมพ์จากก้านกล้วยนั้นนะครับ วัสดุและอุปกรณ์มีดังนี้ 1. ต้องมีพู่กันครับ 2. จานสี 3. สีน้ำ 4. ก้านกล้วย 5. กระดาษวาดเขียน 6. กระดาษเปล่าสำหรับสเก็ตภาพ และหัวใจสำคัญก็คือก้านกล้วยหรือกาบกล้วยนั่นเองนะครับ ครับนักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทุกคนดูตัวอย่างการสร้างสรรค์ผลงานภาพพิมพ์จากการใช้ก้านกล้วยหรือกาบกล้วยนั่นเองนะครับ เชิญครับก่อนอื่นเลยนะครับ เราจัดเตรียมกระดาษและก็วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างให้เรียบร้อย อันนี้จะเป็นก้านกล้วยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลงสีหรือทาสีที่เราต้องการนะครับ ลงบนก้านกล้วย ในวันนี้นะครับผู้สาธิตจะทำเป็นรูปของดอกไม้นะครับ เมื่อทาสีได้แล้วเราก็กดลงนะครับ การที่เนื้อสีจะติดกระดาษมากน้อยแค่ไหน ขึ้นอยู่ปริมาณของสีที่เราทาลงบนก้านกล้วยเป็นสำคัญนะครับ ปริมาณของสีต้องไม่เยอะ หรือน้อยจนเกินไป ต้องมีความเหมาะสมจึงจะทำให้ แม่พิมพ์ ของเราที่กดลงบน กระดาษนั้น เกิดลวดลายหรือ texture ได้ครบ หากนักเรียนไม่ถนัดมือนะครับ นักเรียนก็สามารถตัด ให้มันสั้นลงได้ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการตกแต่งครับ จะใช้พู่กันนี่แหละครับ เติมกิ่งก้านแล้วก็ใบให้กับดอกไม้ของเรา ง่ายๆเท่านี้ครับสำหรับการทำภาพพิมพ์ไม่ได้ยากเลยนะ เติมใบครับ ใช้พู่กัน หัวกลม นักเรียนทุกคนสามารถฝึกทำแบบนี้ครับ ได้ง่ายได้ ทำเล่นหรือทำ เรียนรู้อยู่ที่บ้าน ทำที่บ้านเองได้นะครับ นักเรียนก็จะได้ภาพพิมพ์ที่มันมีความสวยงามนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ สำหรับ ภาพพิมพ์จากก้านกล้วยทีนี้ เราจะตกแต่งบริเวณตรงกลางของดอกนิดนึงนะครับ มันดูว่างๆไปดูโล่งไป ตกแต่งเพิ่มเติมได้ ถ้านักเรียนเห็นว่า มองดูแล้วมันยังขาดตรงไหนอะไรยังไงไป ใส่รายละเอียดเข้าไปให้ภาพของเรามันสมบูรณ์และสวยงามมากที่สุดนะครับ นี่คือภาพ ของผลงานที่เสร็จสมบูรณ์ครับนักเรียน ครับสำหรับวันนี้นี่คือกระบวนการและขั้นตอนของการ สร้างสรรค์ผลงานโดยการใช้แม่พิมพ์ง่ายๆ แบบฝึกหัดวันนี้ครับให้เด็กๆนักเรียนทุกคนนะครับเขียนบอกขั้นตอนการทำภาพพิมพ์จากก้านกล้วยโดยระบุวัสดุและอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทำนะครับเขียนอธิบายบอกคุณครูมาตามความเข้าใจของนักเรียนทำงานลงในสมุด นะครับเรียกให้เรียบร้อย เขียนแบบฝึกหัดชื่อแบบฝึกหัดทุกครั้งนะครับนักเรียน เสร็จแล้วก็อัปโหลดลงในอัลบั้มแล้วคุณครูจะเข้าไปตรวจเช็คให้คะแนนนะครับนักเรียน สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้จากคุณครูแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ